เพื่อนๆนะครับที่มาที่จังหวัดสุราษฎร์เนี่ยนะครับ ที่ต้องไม่พลาดเลยก็คือมาที่ตลาดศาลเจ้านะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นตลาดถนนคนเดินนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารมากมายทีเดียวนะครับ ขายกันตั้งแต่3 โมงนะครับ ไปยันถึงกับ3 ทุ่ม4 ทุ่มเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ อาหารมากมายหลายร้อยร้านอยู่ในนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะแนะนำนะครับ เพื่อนๆให้มานะครับทานของอร่อยกันที่ตลาดศาลเจ้า หรือถนนคนเดินนะครับ ที่นี่สุราษฎร์ธานีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยโอ้โหอลังการงานสร้างมาก ติดตามมาชมได้เลยนะครับเพื่อนๆ คือบริเวณศาลเจ้านะครับ ตรงศาลเจ้าเนี่ยก็จะมีตลาด นะครับกลางคืนซึ่งเขาเรียกว่าตลาดศาลเจ้านะครับ หรือถนนคนเดินนั่นเอง ร้านขายอาหารมากมายทีเดียวสำหรับ ตลาดศาลเจ้าตรงนี้ โอ้ปลาหมึกย่างนะครับ เจ๊หม่ำปลาหมึกย่าง น้ำจิ้มรสแซ่บร้านเจยุ้ยไส้กรอกแดงย่าง ขนมโค นะครับบาร์บีคิว นะครับ ผัดไทยแม่ทองใบตลาด ที่ศาลเจ้านะครับ เจ้าเก่า แม่ทองใบนี่แกผัดยาวนานทีเดียว <laughs> นี่แหละครับ คุณแม่นี่ผัดไทยนะครับ ผัดไทยแม่ทองใบ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ มาที่นี่ นี่แหละครับ ถนนอาหารที่ตลาดศาลเจ้านะครับ หรือถนนคนเดิน เยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับคนที่มา ซื้ออาหารนะครับ ทอดมัน ขนมจีบนะครับ ถนัดยำโอ้นี่แหละครับ ร้านดังเลยถนัดยำนี่นะครับ ผัดไทยป้านุ้ยนะครับเรียกว่า อร่อยนี่นะครับ โอ้โห เรียกว่า ห่อกันแทบไม่ทันเลยนะครับ วันหนึ่งขายกันเป็นร้อยร้อยห่อทีเดียว ป้านุ้ยนะ นี่นะครับ นี่เตรียมพร้อมไว้เลย ลูกค้ามา10ห่อ20ห่อสั่งไปได้เลย นะครับสำหรับที่นี่ผัดไทยป้านุ้ยก๋วยจั๊บแม่เฉลียว ครับ ก็มีหลากหลายเมนู เนยกรอบแสนอร่อย โตเกียวมินิเนยสดโอ้โหนี่ก็คืออีกเจ้าหนึ่งนะ ทำแบบมินิเลย นี่ของคนอื่นทำแบบใหญ่ๆอันนี้ทำมินิ นี่ครับเพื่อนๆมาที่ตลาดศาลเจ้า ต้องไม่ลืมนะครับไก่ทอดที่นี่เลย นะครับโอ้โหนี่ขายกันทอดกันนะแทบไม่ทันโอ้โหนี่เลยครับพี่ๆนี่ครับไก่ทอด ที่ตลาดศาลเจ้าเลยนะ เมี่ยงฟู้ดนะครับโอ้โหอาหารสุขภาพเลย นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ อาหารสุขภาพมาที่นี่ได้เลย ร้านข้าวแกงเนี่ยนะครับโอ้โหกับข้าวสารพัด นะครับเพื่อนๆมาเลือกได้เลยนะครับที่นี่อยากทานอะไรนี่ที่นี่มีหมดโอ้โหต้มยำแกงอะไรต่างๆมีหมดนะครับ นี่ คือสถานีกุ้งเต้นเลยนะครับ เรียกว่าใช้กุ้งเป็นๆตัวเล็กๆนี่นะครับเต้นกันสดๆเลยเพื่อนๆครับ มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับ ร้านขนมจีนป้าอ้อยนะครับตลาดศาลเจ้าเนี่ย คนนั่ง คิวกันยาวเลยนะครับโอ้โหขายดีมากขนมจีนร้านนี้นะครับของป้าอ้อยหอยนางรมทรงเครื่องโอ้โห หอยลวกตลาดศาลเจ้านะครับ นี่ครับ หอยแครงหอยแมงภู่ลวกกันสดๆตัวใหญ่ๆอีกต่างหากโอ้ยสุดยอดพวกขนมเบเกอรี่นะครับมีให้เลือกมากมายสำหรับร้านนี้ ฮอทดอกชีสนะครับสำหรับที่นี่ อันนี้เคพับ เมนูขับผับ นี่ครับหั่นกันนี่นะครับ โดเนอร์เคพับ ลูกชิ้นปลาระเบิดเนี่ยนะครับโอ้โหเพื่อนๆมาที่ตลาดศาลเจ้าอย่าลืมแวะมาที่นี่เลยนะครับ โอ้โหนี่ทอดกันเนี่ยเป็นหม้อใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆลูกชิ้นปลาระเบิดหม้อยักษ์ร้านข้าวแกงของป้าเขียวนี่ครับก็มีกับข้าวหลายอย่างให้เลือกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาที่นี่ เห็ดทอดนะครับตลาดศาลเจ้าเห็ดทอด เนี่ยครับปรุงกันสดๆเลยนี่ครับเอาแป้งใส่เห็ดทอดกันสดๆเพื่อนๆครับมาดูกันได้เลย โอ้โหนี่ครับ นี่เห็ดนางฟ้าใช่ไหม อ๋อนี่แหละครับเอาทอดกันเลยคลุกแป้งแล้วใส่ลงไป โอ้โหน้ำมันได้ที่แล้วโอ้โห นะครับ อ๋อนี่เลย นะครับเมนูเห็ดทอด นะครับ เพื่อนๆมาที่ตลาดศาลเจ้าต้องมาชิมให้ได้นะครับเมนูเห็ดทอดตรงนี้ โอ้ อันนี้ลูกชิ้นนะครับ หลากหลายเมนูทีเดียวเพื่อนๆครับมาที่นี่ไม่ผิดหวัง ร้านต้นตอปลาต้องโกตัวเล็ก นี่ครับ มีปลาต้องโกขนาดต่างๆให้เลือกเอานะครับ ร้านสลัด ป๋ากับม้าโอ้โหนี่แหละครับ เรียกว่ามีสลัดหลากหลายให้เลือกนะครับ มีสลัดหลากหลายให้เลือกครับ ร้านนี้นี่คนเข้าคิวกันเยอะมากทีเดียวนะครับ ร้านเนื้อปลาทอดมันย่างของป้ารักเจ้าเก่า ชิมให้ได้เลยสำหรับที่นี่นะครับ โหขายดีมากลูกค้าเข้าคิวยาว ขนมดอกโดนสูตรชาววัง 100% ชาวหาดใหญ่ โอ้โหนี่มาจากหาดใหญ่เลยขนมดอกโดนอ๋อ ของแท้อร่อยจากหาดใหญ่ โอ้รุ่นที่3โอ้ เจน3ขายกันวันละ100 กว่าเฮ้ยนี่ขนมชักหาดใหญ่นะครับเพื่อนๆมาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยขนมชักหาดใหญ่โอ้โห เนี่ยยาวเหยียด เอ้ยโอ้โหนี่ลูกเล่นอีกต่างหากใส่เนยอ๋อ ชักปั๊บเทใส่ โอ้โหนี่เลยโยนหรือยัง <laughs> นี่นะครับขนมดอกโดนเอกลักษณ์ของชาวหาดใหญ่โดยเฉพาะนะครับโอ้โหนี่ต้องโยนด้วยนะนี่ โอ้โห นี่แหละครับขนมดอกโยน ซูชิโอ้โหไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะครับมาที่ตลาดศาลเจ้าชูชิ โอ้โห นี่คือเอกลักษณ์ซูชิแล้วก็ราคาไม่แพง You can share, you can speak something.
Przypłynęliśmy z wyspy Koh Phangan. Bardzo nam się podoba w Surat Thani, beautiful. Jesteśmy na nocnym markecie razem z moją wnuczką, moją żoną. I wszystkiego dobrego dla youtuberów. Pozdrawiamy serdecznie.
Okay, good. <laughs> Welcome to Thailand. Oh, hey. <laughs>
Welcome to Thailand.
Yes.
Very good.
Yes. I will go to Poland.
Beautiful.
<laughs> Ah, okay. See you in Poland. <laughs> Very good, very good. Thank you. See you. Ah.
ก๋วยเตี๋ยวเนื้องัวนะครับ ข้าวหลามฝานเฉียงจากสุราษฎร์นะครับมาขายที่ตลาดศาลเจ้านะครับ นี่หวานมันนะครับรับประกันคุณภาพไม่อร่อยเอามาคืนเอาเต็มกระบอกที่สำคัญเต็มกระบอกไม่หลอกลวงยำหมูยออุบลนะครับ หมูยออุบลโอ้โหน่าทานมากเลยเพื่อนๆนะครับสำหรับที่นี่มาจากอุบลนะครับดินแดนแม่น้ำสองสีจากอุบลแล้วก็มีกล้วยจับนะครับกล้วยจับยวนนะครับสำหรับที่ พร้อมหมูยอนี่คือเอาไปปรุงได้เลยนะครับมาซื้อที่นี่นะครับแซบอิหลีกดไลค์นี่ เจนูซาลาเปาทอดเนี่ยมาที่ตลาดศาลเจ้าต้องมากินซาลาเปาทอดของร้านเจนูมีทั้งบะจ่างข้าวหมากข้าวต้มมัดพร้อมเลยครับข้าวเกรียบปากหม้อนี่นะครับโอ้โหขายดีมากเลยนะครับสำหรับร้านนี้นี่ครับ ลูกค้าก็มาซื้อกันนะครับ เพื่อนๆมาที่ตลาดศาลเจ้าก็แวะมาซื้อได้เลยที่นี่ นะครับมีหลากหลายเมนูของหวานก็มี นะครับ ขนมไทยโบราณบ้านยายร้านยำเจสิก้าลีนะครับซึ่งก็เป็นยำซีฟู้ดนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถมาสั่งซื้อได้เลยที่นี่นะครับ มาที่นี่ต้องมาทานข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงสามสีค่ะ
โอ้สามสีเพื่อนๆมาที่ตลาดศาลเจ้า
ตามฤดูกาล
ไม่ควรพลาดเลยสำหรับที่นี่ อันนี้ยำกุ้งนะครับกุ้งสด ยำแซลมอนโอ้โหแซลมอนแช่น้ำปลา ทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีโอ้เพื่อนๆมาที่ตลาดศาลเจ้าอย่าลืมนะครับมาที่นี่ได้เลยร้านขนมโค คุณอารีนะครับโอ้โหขนมหลากหลายชนิดทีเดียวสำหรับที่นี่ขนมจีนเส้นสดเนี่ยนะครับ ขายดีมากเลยนะครับคนแน่นเต็มร้านต่อคิวกันเลย นี่นะครับ ผมแล้วก็มีหลากหลาย นะครับให้เพื่อนๆได้ชิมกันนะครับที่ตลาดศาลเจ้า เต้าหวยนมสดนะครับโอ้โหขายถูกมาก10 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆตลาดนัด ศาลเจ้ามาได้เลยไข่ปลาทอด โอ้ไข่ปลาอะไรครับเนี่ย
ไข่ปลาตะเพียนของพัทลุงค่ะ
ของดีเมืองพัทลุงนะครับ ไข่ปลาทอด แกงน้ำเคยนะครับจากพัทลุงทอดเป็นแบบนี้นะครับ หมาล่าซีฟู้ดโอ้โห นี่นะครับ หลากหลายเมนูครับเพื่อนๆมาซื้อได้เลยที่ตลาดศาลเจ้าเนี่ยโอ้โห นะครับร้านอาหารเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็มีลูกค้ามาเดินกันเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่ก็คือร้านอาหารต่างๆนะครับที่ตลาดศาลเจ้าเพื่อนๆมาแล้วไม่ผิดหวังครับ นะที่นี่ข้าวแตนน้ำแตงโมนี่นะครับของดีเมืองสุราษฎร์ เพื่อนๆมาที่ตลาดศาลเจ้านี่นะครับไม่ควรพลาดนะครับนี่คือแผ่นข้าวแตนนะครับที่ยังไม่ทอดนะครับเพื่อนๆนะครับ มาที่นี่ไม่ผิดหวังครับของดีเมืองสุราษฎร์นี่เล้งบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวนี่นะครับนี่ โอ้เรียกว่าทำกันสดๆเลยแล้วเส้นบะหมี่นี่อร่อยมาก นะครับเส้นเหนียวนุ่มทำเองเอกลักษณ์เลยของตลาดศาลเจ้าเพื่อนๆมาที่นี่ไม่ผิดหวังครับบะหมี่น้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้เส้นเขาทำเองเหนียวนุ่มนะครับเพื่อนๆผมก็มาทานนะครับบะหมี่เกี๊ยวโอ้โห ที่สำคัญของเขาคือเส้นเขาจะใหญ่นะครับนี่แหละครับเส้นใหญ่มากแล้วก็เป็นเส้นหมี่ที่ทำเองนะครับนี่เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาที่ตลาดนี่นะครับตลาดศาลเจ้าต้องไม่ลืมมาทานนะครับ บะหมี่ตัวนี้ของเขาพิเศษจริงๆนะครับProPipatได้ชิมแล้วบะหมี่อร่อยจริงครับ confirm ร้านขุนพลทอดมันกุ้งสูตรร้านอาหารทอดกันสดๆใหม่ๆนะครับแล้วก็มีห่อหมกให้เลือกกันขนมต่างๆที่ร้าน กระเพาะปลาข้าวขาหมูข้าวหมกไก่โอ้โหมีหลากหลายเมนูที่นี่นะครับเพื่อนๆมาไม่ผิดหวังครับโล่งโต้งนี่แหละครับของดีเมืองสุราษฎร์หมูสะโล่งไก่ย่างน้ำแดงสูตรโบราณร้านกุ้ยช่ายนะครับคนเข้าคิวกันเพียบเลยนี่ครับเพราะเป็นของดี ห่อหมกปลากายย่างนะครับสำหรับที่นี่ ที่ตลาดศาลเจ้า นะครับแล้วขายไม่แพงครับห่อละ20 บาทเท่านั้นร้านสลัดเจ๊จงดีขายสลัดหลากหลายชนิดนะครับสลัดไข่สลัดผักอะไรต่างๆเลือกได้เลยครับเพื่อนๆที่นี่ร้านดังอีกร้านหนึ่งคือผัดไทยซีฟู้ดเจ๊หมวยเจ้าเก่านี่คือวันหนึ่งก็ผัดกันหลายกระทะทีเดียว นี่คือผัดไทยกุ้งสดนะครับร้านข้าวต้มนะครับอยู่ปากซอยนะครับแล้วกลางคืนนี่จะมีร้านอาหารนะครับมากมายนะครับให้เพื่อนๆได้ชิมกันนะครับของที่นี่คือของดีเมืองสุราษฎร์ยามค่ำคืนนี่นะครับที่ตลาดศาลเจ้านี่นะครับโอ้โหลูกค้าเพียบร้านอาหารก็เพียบเหมือนกันนะครับเรียกว่าเดินกันขวักไขว่ทีเดียวนะครับเพื่อนๆร้านกลิ่นเครื่องเทศข้าวมันข้าวหมกไก่ที่นี่นะครับไม่ควรพลาดทีเดียวนี่ครับยิ่งดึกนี่นะครับคนมานะครับทานผัดไทยกันเยอะแยะเลยนะครับโอ้โหเข้าคิวกันยาวเหยียดนะครับสำหรับที่นี่ร้านอาหารเยอะแยะกันไปหมดเลยนะครับโอ้โห เรียกว่าเต็มสองข้างทาง นะครับ ทานกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มาที่ตลาดศาลเจ้านี่ไม่ควรพลาดทีเดียว สุกี้ยากี้ทะเล
ตลาดศาลเจ้านะครับ นอกจากจะมีอาหารค่ำแล้วนะครับ ในยามเช้าก็จะมีร้านเสรีแต่เตี้ยมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นร้านที่ขายบักกุเต้แล้วก็ขายเกี่ยวกับพวกติ่มซำนะครับ ขนมจีบซาลาเปาต่างๆ มากมาย และอร่อยมากทีเดียวสำหรับร้านนี้ นอกจากนั้นแล้วยังมีร้านยิ้มยิ้มโอชานะครับ ซึ่งก็มีขายข้าวต้มปลาบักกุเต้นะครับ แล้วก็มีติ่มซำด้วยเช่นเดียวกันสำหรับอีกร้านหนึ่งเนี่ยที่อยากจะให้ไปทานกันก็คือร้านเกี๊ยวปลาซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ แล้วก็อร่อยมากสำหรับเกี๊ยวปลาบะหมี่เกี๊ยวปลานี่นะครับ ส่วนอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านเฮงข้าวหมูแดงนะครับ มาที่นี่ต้องไม่พลาดเลยนะครับ นี่แหละครับคือร้านอร่อยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เพื่อนๆมาแล้วต้องไม่พลาดเลยนะครับ